ครับ สวัสดีพี่ๆนักตกปลานะครับ แล้วก็ผู้ผลิต เหยื่อปลอมทุกท่านนะครับ วันนี้เราส่ง น้ำยางพารานะครับ ไป สกลนครนะครับ ครับผม ท่านใดนะครับสนใจนะครับ น้ำยางพาราสำหรับทำกบยางโดยเฉพาะเลยนะครับ เรามีวางจำหน่ายนะครับ ในราคาที่ ไม่ถูกแล้วก็ไม่แพงจนเกินไปนะครับ อันนี้นะครับ เป็นสินค้าที่ลูกค้าจากจังหวัดสกลนครสั่งไว้นะครับ ก็จะมี น้ำยางพารานะครับ ถังละ 20 ลิตรนะครับ 3 ถังนะครับ เป็นแบบใสนะครับ แล้วก็จะมี น้ำยางพารานะครับ แบบขาวนะครับ 5 ลิตรนะครับ แล้วก็จะมี โมกบยางนะครับ โมขนาด 3.5 เซนนะครับ ใส่กระเบ็ด 1O นะครับ โมขนาด 4 เซนใส่กระเบ็ด 1O นะครับ แล้วก็โมขนาด 4.5 เซน นะครับ ใส่ขนาด เบ็ด 2O นะครับ เรื่องตัวเบ็ดเนี่ยเราใส่ได้เกือบทุกยี่ห้อเลยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นพวก Owner Van Fook SNS สีดำนะครับ แล้วก็Copy 3นะครับ VMC ก็ใส่ได้นะครับ โม 3ขนาดนี้ใส่ได้เกือบแทบทุกเบ็ดเลยนะครับ แทบไม่ต้องดัดเบ็ดเลยนะครับ อันนี้เป็นออเดอร์ที่ลูกค้าสั่งนะครับ ยางพาราใส3ถังนะครับ ยางขาว 5 ลิตรนะครับ โมกบยางนะครับถังละ20 ตัวนะครับอ่ะก็วันนี้เดี๋ยวเราส่งของกันนะครับ ส่ง น้ำหนักเยอะอย่างนี้เราส่งเป็นขนส่งนะครับ เราส่งเป็นขนส่ง สำหรับ ร้านค้าที่เอาไปขายต่อนะครับ ไม่ต้องห่วงเรื่อง ค่าจะส่งนะครับ เดี๋ยวเรามีบริการหลังการขายนะครับ เดี๋ยวเราคุยกันได้นะครับ ซื้อเยอะนะครับ หลายลิตรนะครับ ราคาก็ลดลงมานะครับ ราคาถูกลงนะครับ แต่คุณภาพ ยังคงเหมือนเดิมนะครับ ก็อย่างไรนะครับ ผมก็ขอ ฝากไว้ด้วยนะครับ น้ำยางจากร้านโชคอ่างทองนะครับ สำหรับทำกบยางโดยเฉพาะนะครับ ขอบคุณมากๆนะครับสำหรับลูกค้าทุกท่านที่ให้การสนับสนุนนะครับ แล้วก็ใช้น้ำยางพาราของเรานะครับ ก็วันนี้ เท่านี้ก่อนนะครับ ขอบคุณมากๆครับ